สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุวัสดิ์ Sc Auto นะฮะ วันนี้ผมมาไลฟ์ในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้เป็นวันความหวังแห่งชาตินะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมนะครับสมหวังหรือว่าผิดหวังกันนะฮะโอเคครับผมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมมาไลฟ์กับรถยนต์ที่ใครๆก็รู้จักอย่างดีนะฮะก็คือ Toyota Fortuner รุ่นนี้ผมไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับแต่ท่านผู้ชมครับ Toyota Fortuner คันนี้ก็คือเป็นตัว 2.4 4 Wheel Drive Sigma 4 นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ต้องอธิบายเรื่องตัวรถยนต์มากเลยนะฮะแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมนะฮะบางท่านอาจจะไม่เคยดูออปชั่นตัวนี้เลยว่ามันให้มาเยอะขนาดไหนวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงออปชั่นรถยนต์คัน Fortuner คันนี้มันยาวมากๆครับท่านผู้ชมฟังผมไม่ทันนะครับถ้าฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูไลฟ์นะฮะแล้วลองฟังสัก5รอบท่านผู้ชมอาจจะฟังทันนะครับอย่างแรกนะฮะคันนี้ Toyota Fortuner เป็นเครื่องยนต์ 2,390 cc นะฮะ150 แรงม้าเป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะฮะรถยนต์คันนี้ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับแต่ท่านผู้ชมฟังผมก่อนนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมไม่เคยฟังจากที่ไหนมาก่อนผมจะพูดออปชั่นรถยนต์คันนี้เรียกว่าไม่ใช่ออปชั่นทั้งหมดนะครับถ้าเกิดทั้งหมดนี่อาจจะต้องใช้เวลาทั้งคืนนี้เลยนะครับวันนี้ผมจะย่อๆให้ท่านผู้ชมฟังไม่เกิน5นาทีนะครับท่านผู้ชมฟังเลยนะครับฟังให้ทันนะครับอันดับแรกนะฮะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม Sequential Shift และก็ Paddle Shift นะครับกระจังหน้าสีดำเงาและโครเมียมชุดตกแต่งกันชนหน้าสีเงินบันไดข้างสีเงินไฟหน้าแบบ Lane Protector Bi-Beam LED ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ระบบไฟหน้าสูงต่ำแบบอัตโนมัติไฟท้าย LED แบบ Light Guiding กระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างระบบ Welcome Light นะฮะมือเปิดประตูโครเมียมประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบราวหลังคาสปอยเลอร์หลังนะครับที่ปัดน้ำฝนหน้าแบบตั้งเวลาเบาะปรับไฟฟ้าปรับเลื่อนเอนสูงต่ำด้านผู้ขับและก็ผู้โดยสารเบาะแถวที่ 2 แบ่งส่วน 60-40 พร้อมที่พักแขนแบบพับเก็บได้และที่วางแก้วน้ำเบาะนั่งแถวที่ 3 แบ่งส่วน 50-50 ปรับเอนและพับเก็บได้แผงคอนโซลหน้าหลังสังเคราะห์และแถบสีเงินช่องปรับอากาศด้านหน้าแถบสีเงินและโครเมียมแผงควบคุมข้างประตูสีดำเมทัลลิกมือเปิดประตูด้านในโครเมียมที่บังแดดผู้ขับขี่มีที่เก็บนามบัตรกระจกฝาปิดและไฟส่องสว่างการปรับระดับพวงมาลัยปรับได้ทั้งสูงต่ำและเข้าออกพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมลายไม้และแถบสีเงินฐานเกียร์ลายไม้และแถบสีเงินเบรกหุ้มหนังและโครเมียมนะครับ มาตรวัดเรืองแสงแบบ Optiton จอแสดงผลแบบ TFT ฟังก์ชันการแสดงผลสถานะการเลี้ยวของล้อหน้าแสดงบนจอ MID นะครับไฟส่องสว่างในห้องโดยสารแบบ LED พร้อมไฟส่วนบุคคล ไฟส่องสว่างประตูที่ประตูมีทั้งหมด 4 บานเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัติ กระจกไฟฟ้าแบบขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมระบบป้องกันการหนีบทั้ง 4 บาน กุญแจรีโมท smart key ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นระบบ push start สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco Power เครื่องปรับอากาศแถวที่ 1 ปรับทิศทางลม 5 รูปแบบ เครื่องปรับอากาศแถวที่ 2 และ 3 ปรับแรงลมแบบอัตโนมัติ ช่องเก็บของด้านบนแบบ cool box ช่องเก็บของด้านล่างแบบหน่วงพร้อมกุญแจล็อก กล่องเก็บของมีฝาปิดหุ้มหนังสังเคราะห์ ช่องเก็บของที่แผงประตูพร้อมที่วางขวดน้ำแก้วน้ำ ช่องเก็บเอกสารด้านหลัง เบาะคู่หน้า ที่แขวนสัมภาระด้านหลัง เบาะคู่หน้า ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง DC 12 โวลต์ 3 ตำแหน่ง ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าสลับ AC 220 โวลต์ 1 ตำแหน่ง เครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับบลูทูธและ USB ระบบ Apple CarPlay ระบบโทรออกด้วยเสียง T-Connect ลำโพง 6 ตำแหน่ง เสาอากาศแบบ Shark Fin ไฟส่องสว่างเวลากลางคืน Daytime Running Light แบบ LED Light Guiding ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ไฟตัดหมอกหลังเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไล่ฝ้ากระจกหลัง กล้องมองหลังพร้อมสัญญาณเตือนกันระยะ 6 ตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัย 3 จุดทุกที่นั่ง พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า ระบบการเตือนโจรกรรม Immobilizer ระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัวก็คือ VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ ATRC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายคือ TSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็คือ HAC แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC ระบบควบคุมเฟืองท้าย Auto Limited Slip Differential โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง ระบบถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS ด้านผู้ขับและผู้โดยสารและหัวเข่าของผู้ขับนะฮะหัวเข่าของผู้ขับนะฮะระบบถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS ด้านข้างและม่านนิรภัย เหนื่อย <laughs> อันนี้คือแค่ option คร่าวๆเท่านั้นเองฮะยังไม่พูดถึงรายละเอียดของเครื่องยนต์ของระบบช่วงล่างของระบบการทำงานทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็นแค่ option นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมฟังผมไม่ทันกลับไปฟังไลฟ์อีก 4 รอบครับท่านผู้ชมอาจจะฟังทันได้รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี 18 นะครับเป็นรุ่นสุดฮอตสุดฮิตยอดนิยมรถยนต์รุ่นนี้ท่านผู้ชมใช่ไหมครับผมไม่ต้องช่วยขายก็ได้นะฮะรถยนต์มันสามารถขายได้ด้วยตัวมันเองนะฮะเพราะว่าเป็นรถยนต์ที่ใครๆก็ใฝ่หานะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยทุกสถานะจริงๆนะครับเบาะด้านในมีทั้งหมด7ที่นั่งนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเอาละครับผมก็เหนื่อยแล้วครับนะฮะผมพาท่านผู้ชมมาดูรถยนต์ตัวจริงกันดีกว่าครับนะครับสำหรับตัว Sigma 4 คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูกันไป รอบๆก่อนนะฮะท่านผู้ชมผมพูดจนเหนื่อยนะฮะพยายามพูดเร็วๆ <laughs> นะครับโอเคครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4 4 Wheel Drive เมื่อวานเนี่ยนะฮะผมได้รถคันนี้มาคือเมื่อวานที่ผมไม่ได้ไลฟ์เนี่ยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมซื้อรถมา3คันนะฮะก็เลยไม่มีเวลาไลฟ์จริงๆนะฮะแล้ววันนี้นะฮะคันนี้กับวันนี้ก็เพิ่งทำการล้างเสร็จนะฮะแต่ยังไม่ได้ทำการขัดเคลือบสีเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูรถยนต์รอบๆก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ 2.4 4 Wheel Drive Sigma 4 นะครับ 4 Wheel Drive ก็คือเป็นรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อราคาออกห้าง 1,500,000 บาทนะครับท่านผู้ชมครับคันนี้นะฮะรถยนต์ปี 18 เพิ่งผ่านมา 3 ปี warranty ของ Toyota หมดแล้วนะครับแต่รถยนต์ไม่ต้องห่วงครับ Toyota Fortuner ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกนะฮะชุดแต่งมีรอบคันนะฮะมีตั้งแต่กันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังบันไดข้างคิ้วโครเมียมด้านบนนะครับหลังคาทุกอย่างครบเอาละครับท่านผู้ชมเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะฮะว่าภายในมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับคันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นระบบ กุญแจ Immobilizer แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนเลยฮะนะฮะ ท่านผู้ชมครับเราดูจากแผงข้างประตูก่อนเลยนะฮะระบบควบคุมทั้งหมดก็อยู่ที่แผงข้างประตูตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นสีดำเมทัลลิกด้วยนะครับระบบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ปรับไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วก็สามารถพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็กระจกหน้าต่างนะฮะเป็นออโต้ทั้ง4บานก็คือกดทีเดียวลงหมดดึงขึ้นทีเดียวก็ขึ้นทั้งหมดนะครับไม่ต้องใช้มือกดค้างไว้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับด้านในตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะก็คือเป็นจอ TFT ขนาด 8 นิ้วนะฮะเป็นจอระบบสัมผัสนะฮะแล้วก็ตัวนี้ท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตดูตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มนะฮะเป็นปุ่มที่เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะฮะก็คือเป็นอันนี้ก็คือเป็นขับเคลื่อน2ล้ออันนี้ก็คือเป็นขับเคลื่อน4ล้ออันนี้ก็คือเป็น low high นะครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วส่วนปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มที่ ช่วยในการที่จะลดทางลาดชันนะฮะตัวนี้จะช่วยควบคุมรถด้วยนะฮะระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แยกส่วนนะฮะครับแล้วก็ตัวแผงหน้าปัดต่างๆก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะฮะตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับสวยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับลองดูด้านข้างๆก่อนนะครับส่วนตัวนี้นะฮะหน้าจอตัวนี้นะครับก็คือตัวพวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นลายสปอร์ตแล้วก็มี multifunction ทั้ง2ฝั่งนะฮะแล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับไว้สำหรับขึ้นเขาลงเขานะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control นะครับซึ่งรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะฮะรถยนต์ที่เป็นสไตล์พวกนี้จะต้องมีติดรถไว้นะฮะถ้ามี Cruise Control เราก็สามารถที่จะ ใช้งานแล้วก็ขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับส่วนแผงข้างบนนะฮะท่านผู้ชมก็สวยงามทีเดียวนะฮะด้านนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นระบบไฟส่องสว่างนะฮะก็สว่างทีเดียวนะครับ อันนี้นะฮะก็ส่องสว่างมากๆท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมมันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่เลยนะฮะเห็นไหมสติ๊กเกอร์ยังแปะอยู่เลยครับคันนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัว Eco Mode กันบ้างนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะรถยนต์รุ่นนี้มีระบบนะฮะเห็นไหมฮะตัว Auto Off ตัวนี้ด้วยตัวระบบเบรกนะฮะแล้วก็มีตัวกันลื่นมี Eco Mode Power Mode เรียกว่าให้ทุกอย่างมาครบทีเดียวสำหรับรถยนต์ราคา 1,500,000 บาทนะครับคันนี้เรามาดู mileage กันบ้างนะครับคันนี้ mileage อยู่ที่ 78,439 กิโลเมตรนะครับรถยนต์3 ปี 70,000 3 ปีกว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้งานนะครับแต่ไมล์ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับตัว Fortuner นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับเบาะแถวที่2นะฮะ เบาะแถวที่2ตรงนี้ก็จะสามารถพับเก็บเป็น55 60 40 ได้นะฮะตัวนี้เบาะตรงแถวนี้ก็สามารถที่จะดึงลงมาได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะพับเก็บได้เลยเบาะแถวที่2ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับก็ค่อนข้างดูแลรักษาง่ายทีเดียวแล้วก็เป็นเบาะที่ให้ความนุ่มนวลนั่งสบายทีเดียวนะฮะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับเป็นรถยนต์ที่ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยฮะเพราะว่ารถยนต์ทุกอย่างเนี่ยมันครบมันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วนะฮะเป็นรถยนต์ที่ใครๆก็รู้จักนะครับด้านท้ายนะฮะก็จะเห็นเลยฮะว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับส่วนเบาะด้านหลังนะฮะอีกแถวหนึ่งเราก็จะพับเก็บไว้ด้านข้างได้นะฮะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะบรรทุกสัมภาระอะไรต่างๆได้นะฮะแล้วด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางใหญ่โตทีเดียวท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะฮะกว้างขวางใหญ่โตทีเดียวแล้วก็ตัวนี้ก็กดปุ่มครั้งเดียวนะฮะมันก็เก็บ ไฟฟ้าได้เลยนะฮะคันนี้ Fortuner คันนี้ก็อย่างว่านะฮะที่ผมเคยอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวที่นิยมนะครับแม้กระทั่งนะฮะชาวปากีสถานชาวอินเดียชาวแคนาดายังนิยมนะฮะแล้วก็มาแย่งกันซื้อที่เมืองไทยนี่นะฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า Toyota Fortuner รุ่นนี้นะครับประเทศไทยส่งออกเยอะมากๆนะครับไปที่ปากีสถานอินเดียแคนาดาเยอะจริงๆสำหรับตัว Fortuner นะครับเพราะว่าที่ทางปากีสถานนะฮะเขาต้องใช้รถอย่างนี้ฮะในการปีนป่ายเขานะครับแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับ Fortuner นะฮะคนที่ใช้ Fortuner ที่ปากีสถานนี่คือคนมีตังค์นะครับถ้าเกิดคนชั้นกลางก็จะใช้เป็นตัว รถกระบะ4ประตูนะฮะก็คือเป็นตัว D4D ตัวแคปตัวนั้นนะฮะเป็น Vigo 4ประตูนะฮะแต่สำหรับ Fortuner เป็นคนมีเงินใช้นะครับเพราะว่ารถยนต์สามารถลุยได้ทุกซอกทุกมุมทางลาดทางชันทางเขาคดโค้งทะเลทรายหรืออะไรต่างๆไปได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ด้านหน้าท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะฮะก็เป็นไฟหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัว High Beam นะฮะ LED นะฮะก็ให้ความสว่างไสวเรียกว่าขับกลางคืนสบายๆแล้วก็เป็นแบบปรับอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มี fog lamp นะฮะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้าให้ความสวยงามแต่งมาเป็นแนวสปอร์ตอย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับราคา 1,500,000 ผมขายแค่1,080,000 บาทเท่านั้นนะฮะรถยนต์ Toyota Fortuner ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคนไหนที่เคยใช้ Fortuner อยู่นะครับท่านผู้ชมจะรู้ดีเลยว่าราคามันตกช้ามากๆนะครับช้าจนเรียกว่าโอ้โหเรียกว่าคนใช้ตกใจเหมือนกันฮะรถยนต์ทำไมมันราคามันแข็งขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า Fortuner เนี่ยนะฮะเป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ในตลาดเนี่ยหายากมากๆนะครับเป็นรถยนต์ที่ขายกันเป็นแสนๆคันนะฮะแต่ท่านผู้ชมจะหามือสองเนี่ยหายากจริงๆไม่ใช่หาง่ายๆเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่คนใช้แล้วติดใจติดใจแล้วก็ใช้ยาวยาวแล้วก็ไม่ขายไม่ขายเราก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ซื้อ Fortuner คันนี้ดีใจดีใจบอกตรงๆฮะดีใจดีใจนะฮะเป็นรถยนต์ที่ขายง่ายแต่กำไรน้อยแต่ไม่เป็นไรครับผมนำรถยนต์คันนี้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะฮะรถยนต์คันนี้สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆตัวถังบอดี้ทุกอย่างสวยหมดเอาละครับท่านผู้ชมผมพูดท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อรถยนต์คันนี้นะฮะมีเก็บสีบ้างนะครับแต่ไม่เคยมีเฉียวชนไม่เคยเป็นทั้งสิ้นมีเก็บสีหลายชิ้นพอสมควรเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาวัดค่าสีท่านผู้ชมดูผมจะวัดจากด้านหลังก่อนแล้วกันนะฮะด้านหลังก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่าสีให้ดูเลยปั๊บนะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะโอเคครับ118สีบางไหมครับอันนี้คือเดิมเลยนะครับสีเดิมๆบางๆนะครับเรามาดูตรงส่วนสะโพกซ้ายกันบ้างปั๊บนะฮะผมกดดูแล้วฮะเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวกดให้ดูทีฮะเห็นไหมครับอันนี้ก็สีบางนะครับเรามาดูที่ประตูหลังซ้ายกันบ้างเร็วๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็สีบางครับนะฮะ เรามาดูฝั่งประตูหน้าซ้ายกันบ้างอันนี้ก็สีบางนะครับเห็นไหมครับส่วนที่ทำสีชิ้นนี้แหละครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะฮะมีชิ้นนี้แป๊บหนึ่งนะฮะชิ้นนี้ก็เดิมครับนี่ฝากระโปรงครับฝากระโปรงทำสีมานะฮะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับเห็นไหมครับฝากระโปรงค่ามันขึ้นไปถึง211คันนี้มีการเก็บสีมานะครับแต่ไม่ใช่เป็นการชนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับคือรถยนต์จะเป็นรอยสะเก็ดหินฝั่งนี้เห็นไหมครับ232ฝั่งนี้ก็มีทำสีมานะครับแล้วท่านผู้ชมมาดูฝั่งประตูหน้าขวากันบ้างนะครับ หน้าขวา247ทำสีมาครับนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ดูส่วนนี้กันบ้าง197คันนี้ก็ทำสีมานะครับส่วนอันนี้ นะฮะสะโพกหลังซ้ายอันนี้คือเดิมนะครับ114เรามาดูหลังคากันบ้างครับ หลังคา โอ้โหสูงจัง109ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเท่ากับว่า รถยนต์คันนี้ที่ทำสีมานะฮะผมจะไล่ท่านผู้ชมใหม่ทีเลยฮะ1นะฮะประตูหลังขวานะครับ2ประตูหน้าขวา3บังโคลนหน้าขวา แล้วก็ฝากระโปรงหน้าทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ที่ท่านผู้ชมที่ทำสีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ แต่ทำสีไม่ได้เกิดจากการชนหรือทั้งสิ้นนะฮะน่าจะเป็นการเฉียวน่าจะเป็นรอยถลอกหรือรอยขีดข่วนแล้วก็พ่นสีบางๆมาไม่มีสีโป๊ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะฮะรถยนต์โตโยต้าตรวจเช็คไม่ยากครับนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมว่าวิธีตรวจเช็คเราจะตรวจเช็คยังไงนะครับ อย่างแรกนะฮะท่านผู้ชมเอาเลขตัวถัง เข้าไปเลยครับ รู้จักกับโตโยต้าสาขาไหน บอกเขาบอกเลย บอกเขาว่าผมจะซื้อรถคันนี้ช่วยเช็คประวัติให้ผมหน่อยนะครับ บอกเลขตัวถังเข้าไป เดี๋ยวเขาจะกดให้ท่านผู้ชมดูเลย แล้วมันจะออกหมดทุกอย่างว่ารถยนต์คันนี้ประวัติการ service เคย service ที่ไหนมาบ้างนะครับ ประวัติการทำสีเคยทำสีที่ไหนมาบ้าง ออกทั้งหมดให้ท่านผู้ชมเห็นเลย เพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมแนะนำท่านผู้ชมเลยนะฮะว่า ผมตรวจเช็คสีท่านผู้ชมดู แต่ผมก็แนะนำเทคนิคการตรวจสอบรถยนต์โตโยต้าไม่ยากเลยครับ ดูรถง่ายๆนะครับสำหรับโตโยต้านะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วนะฮะ บนโลกอินเทอร์เน็ต บนโลกโซเชียลสมัยนี้นะครับท่านผู้ชมดูเลยครับ Toyota Fortuner ตัวนี้สวยไหมครับ สวยมากๆนะครับ เป็นรถยนต์ที่หายากพอสมควร ไม่ใช่พอสมควรนะฮะเอาว่าหายากมากๆแล้วกันนะฮะเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ค่อยขาย ขายมาอีกทีนึงนู่นไม่ก็ปาไป 300,000 400,000 โลแล้วนะฮะสำหรับ Fortuner เพราะว่าใช้กันยาวจริงๆนะฮะใช้จนบางทีเนี่ยฮะ10 ปีค่อยเปลี่ยนยังมีเลยนะฮะสำหรับ Toyota Fortuner เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้มาก็ค่อนข้างจะดีใจนะฮะเป็นรถยนต์ที่ขายง่าย ขายด้วยตัวมันเองได้ ผมไม่ต้องโม้ไม่ต้องช่วยขายนะครับ เป็นรถยนต์ที่มันสามารถขายตัวมันเองได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นรถยนต์ที่ใครๆก็รู้จักนะครับสำหรับ Toyota Fortuner เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมครับ รถยนต์อย่างนี้สภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้หาง่ายๆ ในท้องตลาดเลยนะครับและท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจ Toyota Fortuner นะครับก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะฮะกับทางผมสุวัสดิ์ Sc Auto นะครับวันนี้ผมก็เลยมาไลฟ์ Fortuner คันนี้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคันไหนติดตามชมนะฮะผมเมื่อวานผมซื้อรถทั้งหมด 3 คันนะฮะก็เลยไม่มีเวลาไลฟ์จริงๆนะครับก็เลยวันนี้มาไลฟ์คัน Toyota Fortuner ให้ท่านผู้ชมอยู่ให้ดูก่อน ราคาออกห้าง1,500,000หน่อยๆนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 4 wheel drive Sigma 4 Option เพียบนะฮะอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าท่านผู้ชมฟังผมไม่ทันแน่เพราะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปทั้งหมด option ทั้งหมด100กว่าอย่าง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ อยากจะไปดู option ดีๆอีกทีหนึ่งเข้าไปเลยครับที่เว็บไซต์ของ Toyota นะครับนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้เห็น option ว่าทำไม Toyota Fortuner ซึ่งใครๆก็รู้นะครับ ใครๆก็รู้จัก แล้วใครๆก็บอกว่า เอ๊ะมันก็เป็นรถยนต์ทั่วๆไปนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมต้องไปแกะรายละเอียด option มันเราจะรู้ว่ามันเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัย ระบบอะไรต่างๆ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ผมก็เพิ่งวันนี้เพิ่งมาอ่านแบบชัดๆเนี่ยนะฮะบอกโอ้โหถึงรู้ว่าโอ้มีหน้ารถ1,500,000กว่า มีหน้า option มันเยอะขนาดนี้นี่เองนะครับ นะฮะระบบความปลอดภัยเพียบระบบเกี่ยวเรื่องการขับขี่เยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับติดตาม Fortuner คันนี้ดีนะฮะ1,080,000 บาทที่ Sc Auto จำหน่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับ ช่วงเวลา2 ทุ่มนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ